กฎหมายใหม่ 2 คนก็สามารถจดทะเบียนตั้งบริษัทได้แล้วนะครับ รู้ไหมครับว่าตั้งแต่เดือนมีนาคม พศ 2566 เป็นต้นไปเนี่ยการจดทะเบียนตั้งบริษัทเนี่ยสามารถทำได้โดยผู้เริ่มก่อการเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นครับคือแต่เดิมเนี่ยกฎหมายเขาบอกว่าถ้าจะจดทะเบียนตั้งบริษัทเนี่ยจะต้องมีผู้เริ่มก่อการอย่างน้อย 3 คนขึ้นไป แต่ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2566 เป็นต้นไป การจดทะเบียนตั้งบริษัทสามารถทำได้โดยผู้เริ่มก่อการเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะประกอบธุรกิจใครที่คิดกำลังจะจดทะเบียนตั้งบริษัทสักบริษัทหนึ่งก็ควรจะรู้ข้อกฎหมายข้อนี้เอาไว้นะครับว่า 2 คนก็สามารถเข้าชื่อกันทำหนังสือบริคณห์สนธิแล้วก็ไปจดทะเบียนตั้งบริษัทได้นะครับการจดทะเบียนตั้งบริษัทไปทำที่ไหนครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ถ้าในกรุงเทพมหานครก็คิดว่าน่าจะมีหลายสำนักงานนะครับลอง search ดูใน Google ก็ได้ทีนี้การจดทะเบียนทำธุรกิจต่างๆนานาเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่การตั้งบริษัทอย่างเดียวนะครับเราก็ต้องไปดูกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยอย่างเช่นถ้าจะประกอบธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารอาจจะต้องไปติดต่อสำนักงานเขตเพื่อขอใบอนุญาตสะสมอาหารใบอนุญาตประกอบร้านอาหารอะไรก็ว่ากันไปหรืออาจจะต้องไปติดต่อสรรพสามิตในกรณีที่เราอยากขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมทำให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับกฎหมายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสถาบันติวกฎหมาย OhmsLaw ของเราด้วยนะครับ